คนเราหนีไม่พ้นก็คือความ
ตาย
ตาย
เจอคนแก่คนเจ็บคนตายใช่ไหมครับ
ไป
ไม่ใช่ไม่เจอคนเกิดเจอสมณะตาย
คนเกิดไม่มีนะมีแก่
เกิดพระพุทธองค์รู้อยู่แล้วแต่
แก่เจ็บตาย
นะ มีแค่แก่เจ็บ
ตาย
เราตายไหมพระอาจารย์ตายไหม
ไม่
ต้องตาย แต่ยังไม่ถึงเวลา
แต่ยังไม่ถึงเวลาที่กำหนดไว้ครับเพราะเรายังมีบุญอยู่
เรารู้ไหมว่าเราจะตายเมื่อไหร่
ไม่รู้ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำความ
ดีได้มีบุญเยอะๆ
เห็นไหม
เราก็ลำทาง
นี่ตอนนี้ครับเป็นเวลาที่เราสำคัญมากที่เราได้มา
ที่เราได้มาบวชได้บุญครับ
มาบวชหนึ่งตั้งใจทำวัด นี่พระอาจารย์เห็นบางคนไปเก็บขยะ นี่เห็นไหม
ผมเก็บขยะ
ไม่มีสติแล้ว เก็บไปพระอาจารย์วันนั้นก็เห็นมิกกี้ล้างกระโถนนี่ทำความดี
วันนี้ผมกำลัง
ทุกคน เมื่อวานนี้ก็เห็น หลายคนไปรดน้ำต้นไม้
ต่อสู้กัน
ไปทำอะไรหลายๆอย่าง ถือว่าเป็นความดีเรามาบวชแค่
1 เดือนก็เหมือนเราได้บุญแล้วครับ
เราทำทุกวันทำวัดทุกวันนี่
ทำให้วัด
อานิสงส์มาก บางคนนั่งสมาธิตั้งใจ ได้อานิสงส์มากเพราะฉะนั้นรีบขวนขวายไว้โลกหลังจากนั้น พระองค์ก็ไปเจอ สุดท้าย ไปเจออะไร
เอาที่สองมาสิ
สี่สุดท้ายไปเจอสมณะพระองค์เห็นนั่งสมณะนั่งสงบนิ่งโอ้ มีทางเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เราหลุดพ้นจาก สามอย่างข้างต้นได้ก็คือ
คนแก่คนเจ็บคนตาย
ต้องออกไปอะไรลูก
ผนวด
เพื่อไปแสวงหาทางหลุดพ้น จากความ
ตาย
ทุกข์พระองค์ก็ตัดสินพระทัยครับว่าวันนี้เราต้อง บวชพระองค์ก็ออกไปบวชที่ฝั่งริมฝั่งแม่น้ำ
อโนมา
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 ไปจำแบบนี้แหละเดี๋ยวเวลาออกข้อสอบมาออกบวชกับใครไปนายกันทกะเขาจะเลยนะ นายฉันนะกับม้ากันทกะนะจำให้ดีอย่าไปจำมั่ว
เณรก็ได้รู้ว่าพระพุทธเจ้ามีที่มายังไงแล้วก็ ทรงตรัสรู้ตัวเองยังไงครับแล้วก็ท่านมี สิ่งที่ไม่เหมือนมนุษย์คนอื่นยังไงครับ พระพุทธเจ้าเป็นคนที่ ให้กำเนิด ศาสนาพุทธครับก็จะต้องปฏิบัติให้ตามให้ดีตามกับพระพุทธเจ้าครับ
แม้จะเป็นชั่วโมงเรียนที่ดูเลอะเทอะและวุ่นวายไปบ้าง แต่2 วันที่ผ่านมานอกจากสามเณรทั้ง 9 จะได้รับการถ่ายทอดวิชาปั้นดินจากคุณครูนายดีช่างหม้อแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดที่สามเณรได้เรียนรู้ ก็คือการฝึกใช้สมาธิกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างมีสติ
เอาแค่องค์พระกับขา
พระพุทธเจ้านั่งสมาธิอย่างเดียวเหรอ ใช่
พระพุทธเจ้าทำอย่างอื่นได้ไหมครับ
พระปางนอน
จริงหรือเปล่า
ยืนไงคะ
งั้นนิมนต์ทำเลยครับ ตอนนี้ใครขึ้นที่สูงที่สุด
ปังปลอน
ใคร
ปังปลอน เอ้ย
ตอนนี้ใครขึ้นที่ต่ำที่สุด
ผม
ต่างหาก
มดเต็มดินนะครับ
ฉันน่ะทำ
ถ้ามีมดหยุดปั้นครับ
แล้วทำลายสิ่งที่เราทำมาทิ้งซะ
นี่เต็มเลยครู
ทำไมถึงต้องหยุดปั้นด้วยคุณไอดี
อ๋อ
แสดงว่ามันเสียแล้ว
อะไรเต็มดินอ่ะมดเหรอ
เวลาเณรหยิบดินให้เณรหยิบตรงที่ไม่มีมดครับแล้วก็อย่าฆ่ามด
ไหนไม่มีมด
เป็นเด็ดขาด
ทำไมครับ
ก็เป็นเณรบาปไง
เพื่อนๆทำไมถึงอย่าฆ่ามดตอบเณรหน่อยสิ
เพราะว่ามันผิดศีล
ผิดศีลข้อ
และอาจจะเกิด
วัน
มดกับเราก็เหมือนกันทุกประการเวลาโดนเหยียบก็เจ็บเวลาโดนเหยียบเราก็เจ็บมดโดนเหยียบมดก็เจ็บเหมือนกัน
อาจารย์โดนเหยียบ
เรามีหนึ่งหัวใจมดก็มีหนึ่งหัวใจเหมือนกันครับ
แต่แมวสิมีตั้งเก้าหัวใจ ในไม่รู้จะกะยังไงอ่ะตามเท้า
แมวมีเก้าหัวใจ
แมวมีเก้าเสร็จแล้ว
อะ
ครับเยี่ยมมากครับตอนนี้ก็ไปต่อคอครับ
แมวมีตั้งเก้าชีวิต ไม่ใช่ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะพระพุทธเจ้า
วันนี้ผมตั้งใจ
เยี่ยมมากครับ
บอกว่าจะเกิดเป็นชาติสุดท้าย แล้วจะมาเกิดอีกได้ไงจริงด้วย
ต่อชั้นเหรอ
อาจจะเป็นพระพุทธเจ้าเกิดมาเป็นพระสังกัจจายเลยไม่ใช่พระพุทธเจ้า
แล้วคุณจะเอาไม้มาไหน
พระพุทธเจ้ามีสี่องค์
ต้องไม่แน่ใจครับ
พระพุทธเจ้ามีสี่องค์แล้วพระพุทธเจ้าองค์นี้ก็คือพระพุทธเจ้าองค์ที่สามองค์ที่สี่จะเป็นใคร
อ้าว เนี่ยต่อค้างไว้ให้ละ
ก็วันนี้เณรคุณครูนายดีก็ให้เณรปั้นรูปพระพุทธเจ้าครับ แล้วเณรก็ทำออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ยากครับเพราะว่าการปั้นดินนี่จะต้องมีจินตนาการครับแล้วมือเนี่ยต้องแบบ โหแบบบางๆแต่เบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับในบรรดารูปปั้นของทุกคนนะครับเณรคิดว่าของสามเณรเพชรสวยสุดครับ
ตอนเรียนปั้นวันนี้เณรได้ปั้นรูปพระครับ เณรก็ตั้งชื่อว่าหลวงบุ๊กครับก็ เณรตอนแรกเณรจะตั้งว่าหลวงพี่เพชร หลวงเอ้ยไม่ใช่หลวงตาเพชรก็กลัวจะไปซ้ำกับชื่อเพชรเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นชื่อตัวเองดีกว่าก็เลยชื่อหลวงบุ๊กตามจริงจะชื่อหลวงตาบุ๊กแต่ขี้เกียจเขียนตาก็คือเลยเขียนแค่หลวงบุ๊กเฉยๆ
ความเข้มข้นของการฝึกฝนปฏิบัติกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สามเณรน้อยได้เรียนรู้และศึกษาถึงหัวใจของพระพุทธศาสนา ผ่านกิจวัตรและกิจกรรมต่างๆ จนซึมซับและนำไปปฏิบัติเพื่อดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาสืบต่อไปครับ พบกับเรื่องราวสรุปกิจวัตรและกิจกรรมของสามเณรปลูกปัญญาธรรมได้แต่ละวัน และรับชมการถ่ายทอดสดพร้อมร่วมศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเข้าถึงพระพุทธศาสนาไปกับสามเณรทั้ง 9 รูป ได้ทาง True Vision 60 และ HD 120 หรือรับชมออนไลน์ได้ทาง www.trueplookpanya.com/truelittlemonk และรับชมผ่านแอปพลิเคชันถ่ายทอดสดในโทรศัพท์มือถือได้ฟรี โดยพิมพ์ trueplookpanya.com เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และกลับมารับชมกิจวัตรของสามเณรทั้ง 9 ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ